หมูเด้งกับแตงโม ครอบครัวฮิปโปแคระเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็รักใคร่กันดี ประกอบด้วยพ่อ แม่และลูก ลูกของพวกเขาชื่อว่าหมูเด้ง หมูเด้งเป็นเด็กน้อยที่มีนิสัยร่าเริงแล้วก็รักการผจญภัยเป็นที่สุด และสิ่งหนึ่งที่หมูเด้งชอบมากที่สุดก็คือแตงโม ถ้ามีแตงโมวางอยู่ที่ห้องครัว หมูเด้งจะเป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปหาทันที บางครั้งเขาชอบที่จะไปนั่งสวนหลังบ้าน กินแตงโมไปด้วย มองท้องฟ้าไปด้วย สักพักหนึ่งเสียงแม่เรียกหมูเด้ง หมูเด้งจ้าหมูเด้ง หมูเด้งไปเรียกพ่อมาทานข้าวได้แล้วลูก แล้วพ่ออยู่ไหนคะแม่ อ๋อ น่าจะอยู่ที่สวนแตงโมหลังบ้านค่ะลูก โอเคค่ะ และแล้วหมูเด้งก็เดินไปเรียกพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า จ้า ลูก แม่ให้มาเรียกพ่อไปทานข้าวค่ะ แล้ววันนี้พ่อมีแตงโมสุกๆให้หนูไหมคะ หนูอยากกินแล้ว ในตู้เย็นที่บ้านก็หมดแล้วค่ะ มีสิลูก พ่อได้มาสองลูก เดี๋ยวเอาไปให้แม่ปอกใส่ตู้เย็นไว้เลยนะ จะได้ทานอร่อยอร่อย ได้จ้าพ่อ เดี๋ยวหนูอุ้มไปเองนะ ระวังร่วงละลูก จ้า หนูจะรักษาจนสุดชีวิตของหนูเลยล่ะ พ่อเห็นเช่นนั้นก็อมยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็เดินตามลูกกลับบ้านไป อ้าว กลับมาแล้วหรือจ้าสองพ่อลูก ป้ากินข้าวกันจ้า แม่เตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนค่ะแม่เดี๋ยวก่อน ยังกินไม่ได้ค่ะ อ้าว ทำไมล่ะลูก แม่ต้องปอกแตงโมใส่ตู้เย็นให้หนูก่อนค่ะ หนูกินข้าวเสร็จแล้วหนูจะรีบกินทันทีเลย ได้จ้า ลูกสาวคนเก่งของแม่ พอทานข้าวกับแตงโมเสร็จแล้ว หมูเด้งจึงบอกกับพ่อแม่ว่าจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งพ่อและแม่ก็อนุญาต เพียงแต่บอกกับหมูเด้งว่าอย่าไปไกลจากบ้านมากนะ ได้จ้า แต่หนูกับเพื่อนๆ อย่าพากันออกไปเล่นไกลนักนะ ได้จ้าแม่ หมูเด้งและเพื่อนๆเที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนานจนลืมดูเวลา เพื่อรู้ตัวอีกทีพระอาทิตย์ก็ตกดินเสียแล้ว เขาจึงรีบชวนเพื่อนๆกลับบ้านเดี๋ยวจะมืดเสียก่อน พอกลับมาถึงบ้าน หมูเด้งก็มองเห็นแปลงแตงโมของเขาที่ใกล้จะสุกแล้วโดนทำลายไปสองแปลง ซึ่งเป็นฝีมือของกระต่ายป่านั่นเอง พ่อจ๋าแม่จ๋าทำไมแปลงแตงโมของเราเป็นแบบนั้นนะคะ เละเทะหมดเลย โอ้ยลูกกลับมาแล้วเหรอ แม่กำลังเป็นห่วงอยู่พอดีเลย ต่อไปนี้อย่ากลับมามืดแบบนี้นะลูก ค่ะแม่แล้วแปลงแตงโมของเราทำไมเป็นแบบนั้น พ่อขอโทษนะลูก พ่อไปช่วยงานบ้านเพื่อน แล้วลืมปิดประตูสวนแตงโมตอนออกไป พวกกระต่ายป่าเลยพากันมากินแตงโมหมดเลยลูก หมูเด้งเสียใจและนั่งร้องไห้ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาคงไม่ได้กินแตงโมอีกนานเลย พอหมูเด้งนึกขึ้นได้ก็พูดกับพ่อว่า พ่อจ๋าไม่เป็นไรเลยจ้า เรายังมีแปลงที่หนูเพิ่งปลูกกับแม่ไป เดี๋ยวหนูรออีกหน่อยหนูก็คงได้กินแตงโมเองละจ้า โถ พ่อขอโทษจริงๆนะลูก พ่อไม่น่าลืมปิดประตูเลย รู้ทั้งรู้ว่าลูกชอบกินแตงโม และเจ้ากระต่ายป่ามันก็เยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อ ว่าแล้วเขาก็เดินไปกอดพ่อของเขา แล้วก็เดินไปที่สวนหลังบ้าน เขานั่งมองดูรอบๆสวนแล้วน้ำตามันก็ไหลออกมา หมูเด้งเศร้าใจมาก แต่ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่เขามีเพื่อนบ้านที่แสนดี พอพี่หมูได้ข่าวก็รีบเอาแตงโมที่สวนของตัวเองมาฝากหมูเด้งทันที พ่อแม่หมูเด้งสวัสดีจ้า อ้าวพี่หมูสวัสดีค่ะ จ้า ฉันได้ข่าวว่ามีกระต่ายป่าเข้าสวนจึงเดินไปดูเสียหายเยอะเลยนะ ใช่ค่ะพี่หมู ฉันเห็นหมูเด้งนั่งเสียใจอยู่ในสวนนั่นน่ะ ฉันก็เลยเอาแตงโมที่สวนฉันมาแบ่งให้ โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมู ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแทนหมูเด้งด้วย ถ้าหมูเด้งเห็นคงดีใจแน่เลย ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ พี่หมู ทันใดนั้นหมูเด้งก็เดินเข้ามาในบ้านด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย พี่หมูจึงทักไปว่า อ้าว หมูเด้ง วันนี้ไม่ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนหรอกหรือลูก ไม่หรอกค่ะ หมูเด้งจะเก็บพลังเอาไว้เพื่อที่จะช่วยพ่อกับแม่ปลูกแตงโมและทำสวนแตงโมเพิ่มค่ะ หมูเด้ง หนูดูอะไรนี่สิลูก โอ้โห แตงโมนี่นา แตงโมหลายลูกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตั้งเจ็ดลูกแน่ ไม่ใช่ แปดลูกต่างหาก แต่อีกลูกนึงแม่ปอกไว้ในตู้เย็นแล้วจ้า จริงหรือคะแม่ชโย หมูเด้งได้กินแตงโมแล้ว ฮึบ หมูเด้งมีพลังแล้ว เย้ หมูเด้งทำเอาทุกคนในบ้านหัวเราะกันใหญ่เลย นี่นี่มัวแต่ดีใจอยู่นั่นแหละ มาขอบคุณพี่หมูก่อนลูก เขาเอาแตงโมมาให้หนูโดยเฉพาะเลยนะ ขอบคุณค่ะพี่หมู พี่หมูมีงานอะไรให้หมูเด้งช่วย บอกหมูเด้งได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ หมูเด้งต้องได้กินแตงโมค่ะ ได้จ้าพี่ ได้จ้า ว่าแต่ว่าจะคุ้มค่ากับค่าแตงโมไหมเนาะ <laughs> หมูเด้งวิ่งเข้าไปกอดแล้วก็ขอบคุณพี่หมูสำหรับแตงโมที่พี่หมูเอามาฝาก แล้วก็พูดคุยกับพี่หมูใหญ่เลยทำให้ทุกคนยิ้มและหัวเราะออกมา พ่อก็ได้เดินไปเอาแตงโมที่แม่ปอกไว้ในตู้มานั่งกินกับพี่หมู แม่หมูเด้งอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีน้ำใจให้กัน เห็นอกเห็นใจกันยามลำบาก ทำให้เรามีความสุขใจไปด้วย